เดี๋ยวพี่กับพี่ปราบภัยพาไปเอง แดนไม่ต้องตื่นเต้นนะ เพราะพี่เค้กเขาใจดีเขาไม่เรื่องมากหรอก
อืมใช่แล้ว
โห เดี๋ยวแดนจะเป็นดาราดังแล้วเหรอเนี่ย
แหม แค่เฉยๆแต่เขาจะเลือกฉันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ถ้าเกิดสมมตินายดังขึ้นมาเนี่ยอย่าลืมพวกฉันนะ
แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย เราเคยรู้จักกันด้วยเหรอ โอ้โห
นี่ขนาดยังไม่ดังนะถ้าดังนี่ผมว่าลืมแน่
ผมล้อเล่นครับถ้าผมดังขึ้นมาจริงๆอ่ะผมไม่ลืมบุญคุณของพวกพี่สองคนแน่นอนครับ
แล้วน้องสีน้ำอ่ะไม่สนใจมาช่วยงานโรงเรียนเหรอ
มาทำเถอะสีน้ำฉันว่าสนุกเดียว เนี่ยฉันก็ว่าจะสมัครเป็นฝ่ายศิลป์อยู่เหมือนกันอะ
มังกร มังกร เดี๋ยวพี่ราดหน้ากับน้องๆเนี่ยเขาจะมาช่วยงานที่โรงเรียนนะ
พี่ราดหน้านะ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ ก็เออสิครับ แต่พี่เนี่ยขอเป็นที่ปรึกษาฝ่ายศิลป์นะ ทำฟรีไม่คิดตังค์ด้วย
เอ้ย
ค่ะ อ่ะแล้วน้องสีน้ำอยากทำฝ่ายไหน
ฝ่ายเสื้อผ้าค่ะ
โอ้ได้เลยจ้า
งั้นผมขออยู่ฝ่ายศิลป์ครับ
เต็ม แต่ว่าฝ่ายเสื้อผ้าว่างนะฟุตสนใจไหม แล้วแต่แกนะ
ก็ดีนะ น้องสีน้ำกับน้องฟรุตสนิทกันอยู่แล้ว จะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นไง
ขอบคุณทุกคนมากนะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่า เริ่มจาก เอาเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน เพราะว่าในห้องเก็บเสื้อผ้ามันเก็บเสื้อไว้นานแล้วอ่ะไม่รู้ว่ามีชุดไหนยังพอใช้ได้บ้างเดี๋ยวสีน้ำลองไปดูหน่อยนะค่ะ
ฟุตไปด้วยกันนะ
แล้วก็ ฉากนี้จะต้อง เอาเป็นธีมอะไรเดี๋ยวพี่ลาน่า
นี่มันชุดเชฟนี่ ผมจะมาเป็นดาราพี่ไม่ได้มาเป็นเชฟ
นี่สรุปจะแคสไหมเนี่ย
พี่มารีน่า พี่เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย ผมจะมาเป็นดาราครับไม่ได้มาทำอาหาร
ก็พี่เห็นว่าเธอชอบทำอาหารน่ะ
แต่ผมจะเป็นดาราพี่ผมจะเล่นละคร
โอ้โหเรื่องมากจังวะเฮ้ยนี่พี่เขาอุตส่าห์ช่วยเองนะเว้ย
คือพี่อยากให้ทุกคนติดภาพผมเป็นพ่อครัวเหรอครับ ไม่เอาอ่ะผมว่ามันดูหน่อมแนมอ่ะ
นี่เธอไปเคลียร์กับเด็กของเธอก่อนดีไหมมารีน่า
บางอย่างอะนะ ถึงเราอยากได้แทบตาย แต่พอได้มาเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้ แต่กับบางอย่างเนี่ย ถึงเราจะไม่ได้เลือกไว้ มันก็มาของมันเอง
อืม จริงด้วย ฉันน่ะเคยสั่งซื้อเสื้อผ้ามาจากในเว็บ อยากได้แทบตาย แล้วเขาดันส่งมาผิดชุด แต่พอลองใส่ดูนะ ฉันชอบมากเลย ชอบมากกว่าชุดที่สั่งไว้ตอนแรกอีก
ใช่ ของบางอย่างถึงเราไม่ได้เลือกไว้ตั้งแต่แรกอะนะ มันอาจจะดีกว่าก็ได้ เป็นไรสีน้ำ
คำพูดของนายทำให้ฉันนึกถึงพี่คุยผิวอะ
ฉันนี่แหละ พี่ขลุ่ยผิว
เฮ้ย <laughs> ขำเล่า ไปทำงานต่อเลยไป <laughs> เล่นอะไรเนี่ย นี่
ฝากหน่อยดิ
นายทำอะไรอ่ะ
เอา ก็เราอยู่ในโลกของละคร เราจะทำอะไรก็ได้จริงไหม
จริงด้วย
อาการแบบนี้นี่มันท่าทางของคนชอบกันใช่หรือเปล่า โอ้เย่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  อาการแบบนี้ฉันต้องมีใจให้เธอ right now โอ้เย่เย่เย่ อยากจะรู้เธอคิดยังไงเธอว่าใช่หรือเปล่า
โอ้ย เกือบล้มอ่ะ เอาใหม่ไหม โค้งใหม่เลย
เฮ้ย พี่ลาน่า
เฮ้ยเฮ้ยรูปวาดวิวเว้ยวาดวิวเว้ย
ไปไกลกว่าไอ้ฟูดโอ้
โอ้พี่มันก็แค่ล้มเองอะ
ย อย่างกับละครไทยเลยนะล้มหน้าชนกันเนี่ย
พี่โช
เฮ้ยเรื่องนี้ต้องแชร์ว่ะพี่ต้องแชร์แล้วต้องแชร์แล้วอย่างเงี้ย
มา พี่โชเอาของผมขึ้นมา
ไอ้ฟุตไอ้ฟุตไอ้โอ้โหอะไรของแกวะ
พี่โช
โอ้
แหมซ้อมละครเหรอน้องฟุตน่ารักดีนะมังกรดูดิ
เฮ้ย
น่ารักมากเลยอ่ะ
กุ้งกิ้งกันเลย
ไง ได้ข่าวว่าไปเกาะเรื่องไว้อีกแล้วสิ
พี่มารีน่าเล่าให้ฟังเหรอครับ
มารีน่าเขาทุ่มสุดตัวเลยนะ ถึงขนาดเอาชื่อตัวเองเป็นประกันเลยอ่ะ
แต่ผมไม่ได้อยากเป็นพิธีกรรายการทำอาหารน่ะผมไม่ชอบ
โอ้ย ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าชอบหรือว่าไม่ชอบ จริงๆพี่ว่านะ ผู้ชายทำอาหารเนี่ยก็ดูมีเสน่ห์ดีออก ตอนที่พี่เรียนอยู่ที่เมืองนอกอ่ะ เชฟบางคนอ่ะเขาดังกว่าดาราอีกนะ บางคนเนี่ยเขาเป็นทั้งเชฟทั้งดาราเลย แล้วก็ยังมี พวกสินค้าแบรนด์ดังๆมาติดต่อแย่งตัวเป็นพรีเซนเตอร์เต็มเลยอะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ สาวติดตรึม
พี่หลอกผมปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ใช่แดนนะ
อ้าว
<laughs> ล้อเล่น พี่ นี่มันเป็นโอกาสเลยนะที่แดนจะได้ลองทำดูอ่ะ คนอื่นที่เขาอยากทำเขาไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ด้วยซ้ำ
ครับ